นายนริศ ขำนุรักษ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตสสพัทลุงซึ่งได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาโพสต์ข้อความชี้แจงครั้งแรกโดยระบุว่าเหตุผลการลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ผมตั้งใจให้เงียบการลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ของผมผ่านมาร่วมเดือนหนึ่งแล้วผมตั้งใจจะให้เป็นเรื่องที่เงียบและไม่เคยมีการแถลงข่าวเพราะไม่มีความขัดแย้งใดๆกับพรรคเลยแต่มาถึงวันนี้ก็ยังมีคนไม่หยุดพูดแถมสิ่งที่พูดก็ยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงผมจึงขอชี้แจงดังนี้ หนึ่ง ในเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดพัทลุงที่นายร่มธรรมขำนุรักษ์ลูกชายผมเป็นสสอยู่ได้มีการเปิดตัวของผู้สมัครเป็นระยะระยะและมีการหารือเพื่อหาคนมาแทนสสร่มธรรมอยู่ตลอดซึ่งถือเป็นความไม่เหมาะสมทั้งที่สสร่มธรรมยังเป็นสสอยู่อีกทั้งยังทุ่มเททำงานอย่างหนักทั้งในพื้นที่และสภาและไม่เคยคิดว่าจะไปไหนถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสสรวมทั้งผมและกระบวนการสรรหาของพรรค สอง ผมไม่เคยมีความขัดแย้งกับท่านหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยผมทำงานรับใช้พรรคและหัวหน้าพรรคในฐานะรองหัวหน้าพรรคด้วยความทุ่มเทและซื่อสัตย์มาตลอดท่านยังเป็นนักการเมืองที่ผมรักและเคารพมาตลอดท่านเสียสละและยอมเจ็บตัวเพื่อพรรคอย่างหาคนที่ทำเช่นนี้ได้ยาก สาม มีการพูดกันว่าผมลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เพื่อไปเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดมีเพียงแต่ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องตอนเรียนโรงเรียนป่าไม้ที่สนิทกันมากมาทาบทามผมว่าหากเขาได้เป็นรัฐมนตรีขอให้ผมมาช่วยงานซึ่งผมก็รับปากว่าเมื่อผมเสร็จสิ้นงานจากท่านเฉลิมชัยแล้วผมก็ไปช่วยได้บ้างตามความรู้ประสบการณ์และเวลาที่เอื้อไม่เคยคิดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีแต่อย่างใด สี่ การลงมติของสสร่มธรรมลูกชายผมที่เลือกท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเขาให้เหตุผลโดยโพสต์ไว้หลังจากการลงมติว่าเขาเองไม่เคยเลือกแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยมาก่อนเลยและที่สำคัญเห็นด้วยกับแนวคิดของพรรคประชาชนที่เลือกท่านอนุทินมาเพื่อให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนให้มีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญในบางเรื่องให้เป็นประชาธิปไตยขึ้นเขาจึงใช้เอกสิทธิ์เลือกท่านอนุทินซึ่งการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองครั้งจะมีการขอใช้เอกสิทธิ์ไม่เลือกตามมติทั้งสองครั้งโดยในครั้งก่อนใช้เอกสิทธิ์แตกต่างจากมติพรรคไปถึงสิบหกคนจากยี่สิบห้าคนตามข่าวที่ปรากฏแล้วเขาจึงใช้เอกสิทธิ์ในการเลือกในครั้งนี้ ห้า พื้นที่จังหวัดพัทลุงมีการแข่งขันสูงผมจึงจำเป็นต้องลงไปช่วยในพื้นที่มากขึ้นจึงทำให้ไม่สามารถรับผิดชอบงานต่างๆในพรรคได้เต็มที่เหมือนเดิมการออกจากพรรคประชาธิปัตย์ของผมไม่มีสิ่งใดที่ขัดแย้งกับท่านเฉลิมชัยแม้แต่นิดเดียวถ้าจะผิดก็เพียงเพราะผมไม่ได้ไปลาท่านด้วยตัวเองเท่านั้นเพราะผมกลัวว่าถ้าผมไปลาท่านด้วยตัวเองผมจะไม่ได้ลาออกตามที่ผมตั้งใจไว้แน่นอนเพราะท่านเป็นนักการเมืองที่ผมเชื่อและศรัทธาที่จะยับยั้งการตัดสินใจของผมได้ผมตั้งใจจะลาออกอย่างเงียบๆ